ดูสิครับกองมาเริ่ม กองไปหมดเลย เต็มไปหมดเลยเนี่ย โอ้โห ดูรถพ่อหลวงชัยดิ โตโยต้าไม่ใช่ธรรมดานะ เดี๋ยวไปดูกลางถนนก่อน นี่ในบ้าน ดูกลางถนนก่อนครับ โอ้นี่คือห้วยน้ำขาวหมู่ที่1ตำบลยางคราม ลูกเห็บตกเยอะเลย โอ้โห เป็นปุยฝ้ายเลยครับ ไม่เคยเห็น ผมอายุ20 60ไม่ใช่20 60 กว่าปีดูสิครับ ถนนขาวหมดเลย ดูถนนบ้านผมนี่ครับ ถนนห้วยน้ำขาวสิครับ ดูถนนห้วยน้ำขาวสิครับมาเป็นอย่างนี้หมดเลย ดูสิครับ โอ้โห ไม่เคยเป็นประวัติการเลย ไปเลยไปดูบ้านใครบ้านมันก่อน ตอนนี้มันหยุดตกแล้ว ไม่มีแล้ว มันเป็นหิมะเลยนะเนี่ย โอ้โห